รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานต่ออายุความร่วมมือ จ็อบบีเคเค ดอท คอม เดินหน้าเสริมทักษะผู้เรียนและเชื่อมต่อสู่ตลาดแรงงานยุคดิจิทัล
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โฆสิต ศรีภูธร รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ระบิน พ้นภัย รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ และคณะผู้บริหาร ลงนามต่ออายุบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทจัดหางาน จ็อบบีเคเค ดอท คอม จำกัด เดินหน้าต่อยอดความร่วมมือเพื่อยกระดับการเตรียมความพร้อมนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานยุคใหม่ ผ่านการพัฒนาทักษะอาชีพ การจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และสหกิจศึกษาอย่างเป็นระบบ ในพิธีดังกล่าวคุณทัศนัยเหมือนแสน รองประธานกรรมการผู้จัดการ พร้อมคณะผู้บริหารบริษัท จ็อบบีเคเค ดอท คอม จำกัด เข้าร่วมเป็นเกียรติลงนาม ณ ห้องประชุมแคนาหนึ่ง อาคารสำนักงานอธิการบดี มทรอีสานนครราชสีมา ความร่วมมือฉบับใหม่นี้มุ่งสนับสนุนการเตรียมความพร้อมด้านอาชีพอย่างรอบด้าน ทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับตลาดแรงงานยุคดิจิทัล การพัฒนาระบบจัดหาบุคลากรออนไลน์ ตลอดจนเปิดช่องให้นักศึกษาเข้าถึงตำแหน่งงาน ผ่านเว็บไซต์ จ็อบบีเคเค ดอท คอม ซึ่งทั้งสองหน่วยงานยังได้ร่วมผลักดันการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน และสหกิจศึกษาให้ตอบโจทย์กับความต้องการของสถานประกอบการในประเทศและต่างประเทศ พร้อมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้งานวิจัยการอบรม และกิจกรรมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องในด้านกำลังคนอย่างยั่งยืน วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน